ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขลุงซาลาเปาล่างอย่างเดียวนะคะ คลิปแรกเพิ่นให้ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เพิ่นมาเน้นให้เลขวิ่งโตเดียวมั่นใจว่าเลขน่าจะเข้าแล้วให้เลขวิ่งโตเดียวแล้วก็เลขจับคู่นะคะ จับคู่ฟันให้หางเดียวโคโลเลขล่างนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงงวดที่ผ่านมาของคุณลุงเข้าเลขวิ่ง FC บางคนเขาก็โชคดีเขาไปรูด <laughs> แล้วก็มี
อ๋อ เหรอ
FC โอนน้ำใจมาให้ตั้งแต่งวดก่อนอยู่สองท่านนนทิยาก็ยังไม่ได้โอนให้ มีคุณวิไลพร200 FC อีกท่านหนึ่ง200อีกท่านหนึ่งก็
อ๋อ ขอบคุณครับ
FC จากระยอง คุณลำไพ500คุณ อัมภัยอีก100เป็นเงินทั้งหมดทั้งมวล1,000 บาทนนทิยาโอนไปเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ เข้าบัญชีคุณลุงแล้วค่ะ ขอบคุณ FC หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกคนงวดนี้ไม่ผิดหวังแน่งวดนี้ตรงๆเข้าแน่นอนนะมั่นใจ
ฝันดีใช่ไหมคะ คุณลุงถึงมั่นใจขนาดนั้น
ครับฝันดีครับโค้งสุดท้าย ลุงให้เลยนะ
ฝันว่าไงคุณลุงขอถามความฝันก่อน
ฝันว่า ได้รับ ของ มีคนนำเงินนำทองมาให้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ฝันดีมากเลย
เราก็ไม่เคยนะ
ค่ะ ถ้าฝันแบบนี้โชคดีใช่ไหมคะ คุณลุงที่ผ่านมา
ใช่ใช่
ถ้าฝันแบบนี้
โชคดี
ฝันวันไหนลุง
ฝันมาสองเมื่อวานวันซืนครับ
อ๋อ
วันที่18
ฝันวันที่18
วันนี้ที่20เนาะ
ได้เขียนเลขเอาไปเสี่ยงไหม
อ๋อไม่ครับ ไม่เคยไปเสี่ยงอะไรเลย
ไม่ได้เสี่ยงทำนายฝันก็เลยคิดว่าเลขที่ปล่อยให้ FC จะเข้าใช่ไหมคะ
ครับมั่นใจครับมั่นใจ
บางคนก็เห็นคลิป บางคนก็ไม่เห็นคลิป ลุงช่วยบอกอีกทีว่าข้างล่างวิ่งตัวไหน
นะลุงจะบอกเลยนะตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
วิ่งล่างวิ่งเลข3ตัวเดียว
วิ่ง3ตัวเดียว
จับคู่
3วิ่งล่างตัวเดียว จับคู่
83
83
93
93
53
53
แล้วก็63 4 คู่
6 6 3
กลายเป็น4คู่นะ
8 8 3 9 3 5 3 6 3คุณลุงเน้นชุดไหนคะ
93ครับ93แน่นอนเลย
93เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้
แล้วลุงมีกำไรไหม
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้จำเป็นต้องกลับไหม
กลับตัวด้วยต้องกลับตัวด้วย
อ๋อกลับด้วยแต่เป็นล่างใช่ไหมคะคุณลุง
เป็นล่างอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับบนเลย
เดี๋ยวนะคะน้องนุ่นเขียนเสร็จยัง
ใช่
น้องนุ่นอยู่กับนนทิยาอยู่
งวดที่แล้วลุงก็ได้เลขวิ่งนะ
อ๋อลุงวิ่งใช่ไหมคะ
ลุงก็วิ่งด้วยไงลุงแทง เล่นแล้วก็ต้องวิ่งด้วยถ้าไม่วิ่งเพื่อจะเอาทุนคืนไงถ้าเราหัวโคโค่ไม่เข้าเนี่ยเราวิ่งเราก็ ยังมีกำไร
อ๋อวิ่งนี่มันต้องใช้ทุนเยอะนะลุง
ไม่เยอะเท่าไหร่นี่
อ๋อวิ่งตัวเดียว
ก็เล่น วิ่งตัวละพันวิ่ง 1,000วิ่ง500ถ้าไม่มีก็วิ่ง500
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนนทิยาจะขอทวนเลขของลุงเนาะ
เนาะ
โอ้
ได้ครับ
นนทิยาเขียนยังไงเนี่ยลุงซาลาเปาเขียนลุง <laughs> เขียนรีบ ลุงซาลาเปาเขียนลุงเปาไปเลยนึกว่าลุงเปาปุ้นกินนะ FC ต้องว่าแน่เลยนนทิยารีบเงินนนทิยาเขียนชื่อลุงบอกลุงซาเปานี่ไม่ใช่ลุงเปาวุ้นจิ้นนะ
ลุงซาลาเปา
สรุปว่าแนวทางของลุงซาลาเปาโค้งสุดท้ายงวดวันที่2 มกราคม 2568ล่างอย่าง
69 ครับ
69 69งวดวันที่2 มกราคม
9
2569โค้งสุดท้ายล่างอย่างเดียว ล่าง โค้งสุดท้ายฟันให้แล้วหางเดียวตัวเดียววิ่ง3จับคู่ 83 93 53 63 เน้นหางเดียวคือ 93 ทั้งหมดทั้งมวลนี้กลับด้วยคือเลขล่างนนทิยาลงถูกไหมคะคุณลุง
ถูกครับถูกครับ
แล้ววันนี้ขายของไหมคะวันนี้
ขายของอยู่ครับวันหยุดเนี่ยจะขายดี
อ๋อ
กว่าวันธรรมดาหน่อย
แล้วเทศกาลนี้คงขายดีใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ เนี่ยลูกค้า
อ๋อ
FC ก็ผ่านมาเจออยู่เรื่อยเลย
อ๋อเขาช่วยอุดหนุนลุงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับช่วยกันแล้วก็ช่วยอุดหนุนด้วยแล้วก็ยังคุยกันเนี่ยแหละเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับถ้าว่างๆเชิญนะคุณนริยาว่างมาเลยยางตลาดใกล้ๆ
วันจันทร์เนาะ วันจันทร์นี้นนทิยาจะพาพ่อไปหาหมออยู่ถ้าเป็นไปได้ก็จะแวะ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดเพราะว่าจะพาพ่อไปหาหมอแล้วถ้าเป็นไปได้ก็แวะก็อาจจะเป็นแวะช่วงบ่ายเพราะช่วงเช้าไปแต่เช้าไปรับคิวที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
อ๋อ อ๋อ อ๋อที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะอ๋อผ่านอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะอาจจะ ถ้ามาก็คืออาจจะมาแวะขากลับอ้าว ลุงจะมีอะไรฝากถึง FC ไหมคะ
อ๋อฝากถึง FC ขอบคุณนะครับที่โอนเงินมาให้แล้วก็ หวังว่าคงจะโชคดีงวดนี้นะงวดต่อไป
งวดนี้แล้วก็งวดต่อไป
ขอให้โชคดี ครับ
ค่ะขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของคุณลุงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงซาลาเปา อัธยาศัยดีมากพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนจังหวัดอื่นแต่ว่าเพิ่นมามีครอบครัวมาแต่งงานกับคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอยู่อำเภอย่างตลาดนะคะบ้าน ภรรยาเพิ่นนะคะสรุปว่าแนวทางของเพิ่นคลิปแรกเป็นคลิปแรกเพิ่นบ่ได้ตัดสินให้นะคะว่าวิ่งตัวเดียวคือเลขหยังนะคะเพิ่นให้8กับ3มาแต่ว่าคลิปนี้เพิ่นตัดสินให้เลยวิ่งตัวเดียวนะคะ3นะคะลุงซาลาเปางวดวันที่2มกราคม2569โค้งสุดท้ายวิ่งล่าง เลขล่างอย่างเดียววิ่งล่าง3ตัวเดียวนะคะผู้ใดมักแลนมักวิ่งมักออกกำลังกายวิ่ง3จับคู่ให้8 3 9 3 5 3 6 3เน้นหางเดียวคือ93นะคะแล้วก็ให้กลับด้วยนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีฝันว่ามีคนเอาเขาเอาของมาให้เอาเงินมาให้เพิ่นคิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วมั่นใจนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีกับแนวทางของลุงซาลาเปานะคะ อ้วน ลงไปลูกไปเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปนะหนูไปเล่นกับไมโลนะลูกนะ เร็ว ไปลงไปเร็วๆลงไป ทูน่าอาหารเม็ดก็ได้กินแล้วหนูลงไปนะลูกนะไปอยู่กับไมโลนะแม่จะถ่ายคลิปลุงซาลาเปาแล้วลูก ลงไปก่อน เร็ว ลงก่อนรู้เรื่องไหมเนี่ยลงก่อนลงก่อนเนี่ย เร็วไปอยู่กับไมโลเลย ไปเลยไปเลย เนี่ย ฮ้าวหนูจะเอาอะไรลูก วัน